สบายดีสวัสดีพี่น้อง หลังจากที่ปั่นข้าวแล้วไปทีร้อยเนาะก็พากันมา เทียนกระสอบข้าว มัดนั่นแหละ วันนี้ก็ทั้งหมดเนาะเพิ่นปั่นก็ได้38เนาะ38ก็เพิ่นก็ทอนไป2สอบเนาะพี่น้อง ปกติเพิ่นเอา20สอบต่อสอบใน38เพิ่นก็เอา2สอบเนาะ แล้วก็ นี่แหละวันนี้เหลือ36สอบเนาะเขาก็เทียนออกใส่กระสอบอื่น เพราะว่าให้มันมัดได้เด้
ปล่อยแล้ว
ดอกมันก็จับคอยน้องเด้อ น้องแห้งแตกจั่ว
นี่เนาะ เทียนก็
มันเป็นแบบ
จะบ่
เป็นเทียนตรงนี้ที่จะ
ตัวน้อยให้มาถอกใส่ตัวนี้
ถั่ว
เด้ถ้วย
จับ
แดดแดด
สอบ
โอ้ยไปยืนตักข่าวเทียนข่าวจะเป็นลม ห่อนแดดอะไร เทียนออกมาก็คือได้ลายกระสอบนี่ไร จริงบ่36สอบหนึ่ง
อันนี้ได้ตื่นกระปอกกระแตก
โอ้ยอะไรก็พอจะมันลายแล้ว ใส่กระสอบซีเมนต์แห้งได้ละ
หนึ่งสอง สามสี่
ไปตักใส่กระสอบชีวิตเองได้หลาย
แล้วก็70-80หมดแล้ว
ห้าสอบ หกสอบนั่น40แล้ว
เทียนออกมามันก็ได้แล้ว จริงๆมันไม่ได้หลายเนาะ36สอบ นี่บรรยากาศมันนี่ก็แดดแห้ง
มันขึ้นมัดเขาดิ หนูกับคือมาไหลออกสองถุง
หานี่เนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็มัดแล้วไปถีบร้อยเนาะพี่น้องก็จะเอาข้าวมาเลี้ยงนี่เนาะ
นี่ขี้เกลือ
เลี้ยงวันนี้ก็จะเอารถมาแก่เมื่อบ้านพอเลยเนาะ
ก็บอก
เอาแก่เมื่อแล้วแต่รอบหนึ่ง แก่เมื่อเบิดรถเมื่อเอาแก่เมื่อรอบนั้นก็เอารถคันนั้นมาบัดนี้
โอ้ กระเป๋าตัวน่ะเบิ่งเด้อ มันจะดอกแล้วกระเป๋าติดไว้
บอก อันนี้ก็ปอกขับ
เห็ดกระปอกอยู่ <laughs> ฮอดว่า30โล
หอดแล้ว
แก่คนเมื่อเทใส่เหล้าไว้เนาะพี่น้อง ก็ช่องรอบก็
เข่าบอกกิน
ช่องรอบเท่าไรตอนนั้น35อันนี้36
ปอกแห้งได้หลายก็ปอก
70 70กว่า แต่ว่ากินไปเบิด6สอบแล้วแหละเนาะ
แรก ปักโดกนี้กันนะ เก็บจองเรียนเอา
สองเหรียญเอา ปวดหัวมันแดดลาละปวดหัว คนสิลงอยู่ใดนี่ค่ะ จักมือใด ช่วงนี้ชุบนก็ปั่นเข่าแซวๆเนาะพี่น้อง
ตกอย่าไปแก้ไม่ได้
ผู้ใดอัน เกี่ยวแล้วสำได้ก็ปั่นไปสำนันก่อนเนาะ
ฝนตกเอาอีกแล้วทางแก้
แก่เมื่อนี่ก็ต้องแก่เมื่อทางอ้อมๆไกลๆพอได้พี่น้องแก่เมื่อทางอันห่วยเนี่ยบ่ได้ทางคือผีนี่เนาะ
คนตกก็มั่วได้อีกได้ทางนี้เปื้อน
ทางนั้นก็พ้นตกกับเมื่อบ่ได้อีกเพราะว่ามัน
ขาอ่อน
ลมโปดโปดเลยรถคา <laughs> โอ้ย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 ลมคุม
บ่มีแห้งขาเลย
พี่เฮ้ยเอามาเลี้ยงทางนี้เฮ้ย
ตรงนี้ เฮ็ดอะไรเด้ เบิ่งมานี่
ไผ เออเขาก็บืนเมื่อทางนี้แล้วเขาหมอเลย
สะนี่แล้วก็เขาแก่เขาย้อยเมื่อนี่นะ
อ่ะ
ไปในหนอมนี้ ใช่
ของเรามันโยนความห่วยไปอีกช่องห่วยหนึ่งแล้วก็ เผื่อฮอดบ้านก็เป็นช่องห่วย เฮ็ดหน้านี่ยากอะไรเนาะ เพื่อสิได้กินข้าว
หมดทางดินตื่นแล้วว่ะ
ได้กองเพืองนี่งัวกินนี่บ่เหลือได้กองเพืองซะนี่ เบิด เก็บก็บ่พอได้เก็บดอกพี่น้อง
กะแค่ไปเมียนนะเพียงอีกจักทิพถอก เอาขึ้นเชิง เอากระสอบเขาเอง
มือแก่พวกไรมันบ่ทันเลยมันโยกเข่าเลย
มันมีแต่เขาปลูกแล้วในเขียงมันมีเขาปลูก เอาไปสีได้สองสอบ ทำกระสอบเขาเองเขาอีก สอบเองยังเขาปะเนี่ยปะ
ก็ซื้อมาคืนเขา
นี่กระสอบเหลือง
สอบดำๆนี่
สอบขนาด จะได้เกี่ยวข้าวจะไม่ค่อยแห้ง
เข้าบ่หลายปั่นแป๊บเดียวก็แล้ว
บาดเดียวแห้งก็ได้ เดี๋ยวสิมาเอาเข้าแล้ว
อ๋อ แต่เก่าปั่นรอบเดียวเต็มตู้มัน
ยากเนาะ
คือสิมัดปั่นเข้าแล้วโอ้ย
เพื่อสิเทียนอีกเนาะ
เดี๋ยวเพียงคืนกระผูก
เพื่อสิเทียนอีกเนาะเว้ย
เทียนนั่นน่ะเทียนตัวนี้มัด เทียนบ่แล้วแล้วก็ เอาพยางปกคุ้มเมียน
เป็นฝนตก
ขันบ่มีผลคือเดี๋ยวนี้ ที่กายที่ถือนี่
เดี๋ยวนี้โอ้ย
ตอนเช้ามา ลุกแต่ดึกๆอีก3
ระวัง
โมงมาเทียน
ระวังทุกรูปแบบ
นักอันนี้เข้า8 9 10ใช่เหล้าอันเดียวเนาะเห็น
อ่ะ
แต่ย่าน
เอามือนำบ่มัน
<laughs> อย่ามันหัก อย่ามันหัก
รถมันแล้วเลย แก่มาแล้วรถ มาทดสอบ คือทั้งหวยกันอาจจะได้อยู่แล้ว โอ้โห แม่ก็ต้องลาย 10ก็ได้
อ๋อ น้ำมันหมดนะโคกสิบ่แล้วจ้อยสิบ่
เขาไปเอาน้ำมัน ตอนนี้ก็สิปิดไว้เนาะพี่น้องสิเอาซุ่มหน้าเมื่อก่อนเนาะ อันนี้ก็สิเอาเมื่อที่หลัง เพราะว่าทางมันขี้ลายแห้งนะรถคันหนึ่งบ่ได้เอามาเนาะเอามาแต่คันเดียว แกคันเดียวมาก่อน รอบใหม่จะเอาสองคันเนาะพี่น้อง ที่แต่บอลนะหู้แล้วว่ามาแล้วเนาะไก่ก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับบรรยากาศเนาะปั่นเข่ารอบสองแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิคนเมื่อใส่เหล้าขึ้นเหล้าไว้เนาะ กำลังไปหารถไถมาอยู่เนาะ อย่างเพิ่นยินเสียงเจ้าปั่นเข่าแซวๆอยู่ช่วงนะ หัวเพิ่นยันฝนตกหำเด้พี่น้องบางคนกะเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากพ้นแช่น้ำจุ่มน้ำอยู่เนาะงมเอาในน้ำบ่ง่ายๆก็ได้เนาะ แต่ของจุเฮาไข่แหน่บ่แห้งกับบ่ปานใดเนาะเพราะว่า บ่ได้งมมาในน้ำหั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปกับภาพบรรยากาศนี่แหละเนาะ แดดๆครึ้มๆจากบ่ได้บุบัดกึมบัดแดด